โอ้พี่ช่างสดใสสวยงาม
ดีดขี้มูกใส่น้องเขาด้วย
พี่จะขับสภาพนี้กลับเหรอพี่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมFLINK FLINK เราอยู่กับพี่เมย์ด้วย เราอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากโรงเรียนวัดชุมพรคีรีเราไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่าเนาะ เห็นตุ๊กตาไม่ได้เลยนะตัวละ20 5ตัวบาท ร้านเครปนี้ต้องอร่อยแน่ดูจากลูกค้าปะเลอะปะเตอเลยเห็นไหม แอบส่องสิวไหมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมน้องเขาสุภาพเรียบร้อยน้องเรียนวิชาพระพุทธศาสนาไหมลูกพวกสรนสปชเนี่ยทำให้น้องปงได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะจะนิพพานยังตองเด้อ พริกเผาหมูสับเอาเผ็ดมากๆไม่เกี่ยวเขาไม่ <laughs> พี่เลี้ยงผมบ้างได้ไหมครับ <laughs> เลี้ยงผมบ้างนะสัก5 อันโอ้เครียดเลยเครียดเลยน้องคะ พี่ขอกินบ้างได้ไหมครับ ถึงน้องจะดูดแล้วพี่ก็กินนะน้องจะไม่ให้พี่จริงเหรอ จริงๆเหรอ ขอกินเถอะน้อง มีเพื่อนผมสมัยเรียนตั้งแต่อ้อๆร้านอาเซียแน่นอนแลดูจากการขายนี่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนนี้เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยขนยังไม่ขึ้นเฮ้ยพอแล้วไม่พอแล้วเฮ้ยเจ้าของร้านต้องมาดิโอ้โหพ่อค้าหนีแล้วอันนี้คือแม่นะครับสวัสดีครับแม่ครับผมมาซื้อร้านนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยเขาชื่อนายสมโพธนะครับ <laughs> เป็นไส้กรอกที่ขึ้นชื่อดังมากในแม่สอดเนาะ ฝาแฝดไปไหนสมพงษ์ เมาพี่ลองชิมไส้กรอกยังสุดยอดเลยเนาะฝีมือดูจากหน้าพ่อค้าไม่ <laughs> กูไปแล้ว ทำไมเจ้าน่ารักจังเลยอ่ะอย่ามาดมแล้วก็อย่ามากัดนะพี่ครับ ดมดมอย่าดมใคร อร่อยบอนี่หัวปลาเลย
ดีค่ะ
โอ้โหวัยรุ่นจริงเลยเขินแล้วนะคนเสื้อชมพูสวัสดีค่ะคุณนะอมยิ้มซะด้วยแน่มาเจอน้องชมพู่พี่ดาวดึงและพี่บุษบา
แม่กับน้า ใจเย็น
ตึงโป๊ะ แอบอมยิ้มอีกแล้วนั่นนั่นนี่พี่ชมพูไม่ใช่ผมโฟกัสพี่เสื้อชมพู
นาที่
ดูจากริมฝีปากข้างๆ
ชื่อแนนค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อแนววินเทจก็จะมาลงบ่อยๆมาเจอนี่แหละค่ะแม่ค้า
มาแล้วก็จะมาเจอ3คน อ๋อนี่ตัวหลักเลยแล้ว2คนเมื่อกี้แหละครับ
มาปีใหม่แป๊บเดียวก็กลับละ
อ๋อหัวหน้าแก๊งมาเฉพาะกิจ คุณป้าขายจะหมดแล้วเนี่ยปะโท ขนมขึ้นชื่อของย่านนี้ดูจากแม่ค้าปัดผมไป2ทีเห่าขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ ฮาลาว่านี่มันทำมาจากอะไรพี่
ทำมาจากแป้ง
มันจะหวานๆหน่อยแล้วก็เซงเพจะทำมาจากข้าวเหนียว
มีท่าเต้นไหม คาราว่าเอาท่า
ฮาลาว่า
เอาเซ็งเพ่
เป็นเซงเพเมื่อกี้น้องเขาจกกินเนี่ยแล้วก็มาเกาหัว
ข้างนี้ค่ะข้าง
อ๋อโอเคโอเคปลูกเองขายเองเล่นเองกินเองแล้วก็ปิดร้านเองเลยไม่ต้องขายแล้วกินกันเองขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวถาดสุดท้ายนะครับจังหวะนี้ซื้อ1แถมหมด ไม่เกี่ยวไม่ใช่แล้วพี่ร่วมสมทบบริจาคเงินสิ่งของให้น้องๆด้วย มีความมีแอคโค กูไม่ได้ยินแหกปากเถอะกูยังดังกว่าอีกเนี่ยร่วมบริจาคนะครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดช่วยเราทำมาหากินดีมากอันนี้แก๊งอะไรคะ
สภานักเรียนโรงเรียนสภาวิทยาคมครับ
เฮ้ยพี่เป็นศิษย์พี่ของพวกเองรุ่น26แก่ชิบหายเลยใช่ไหม
ร่วมบริจาคได้นะคะสมทบทุนให้น้องๆในถิ่นทุรกันดาร ทำบุญในวันปีใหม่เพื่อชีวิตเจริญก้าวหน้านะคะ
เมื่อกี้น้องเขาพูด ชีวิตโคตรหดหู่ พูดดังๆมาบริจาคได้นะครับ เห็นไหมล่ะ ขอบคุณครับพี่ครับโอ้พี่ช่างสดใสสวยงามสง่าราศีเดินไปยังไม่จบกันมาก่อน
พอแล้ว
ไม่ใช่ อันนั้นหาเรื่อง เรียกลูกค้า
ชื่นชมในความ
ชื่นชมในความเซ็กซี่ของหน้าผากค่ะทำงานจนเหงื่อออกหัวมันแล้วลูก บีบสิวระวังขึ้นนะโดยเฉพาะช่วงนี้ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะน้องเนี่ยเห็นไหมล่ะอาซิมอาม่าอาเจ๊ก็มาอาริกาโต ชมรมคนชอบกินของหวาน 2,000 แคลอรี่ เอาไปให้แม่ด้วย รับกล่องด้วยขอกินสักชิ้นได้ไหมเฮ้ยให้จริงด้วยทั้งจิตใจงดงาม
เกี๊ยวป้นก็ได้นะคะ
เลียปน <laughs> น่ารักมากเลยนะฮะ
พี่บอกให้น้องเปิดเพลงให้เต้นแรงๆ
เป็นแรงๆ
เหมือนแมงวันเมายาเบื่อ
เขาบอกว่าเมื่อกี้เปิดเพลงให้น้องเต้นแรงๆเขาบอกว่าน้องเต้นเหมือนแมงวันเมายาเบื่อ ใคร ขอสักรอบ
ดีดขี้มูกใส่น้องเขาด้วย โอ้โห
สุดยอดปรบมือให้น้องหน่อยครับ
พี่ๆน้องๆป้าๆน้าๆทุกท่านนะคะร่วมบริจาคเงินให้น้องๆในถิ่นทุรกันดารปีใหม่นึกที่ไหนไม่ออกนะคะก็มาหยอดที่นี่ได้นะคะ
น้องครับน้องจ้างจิตใจงดงามอะไรเยี่ยมนี้ดูจากโงเ่เฮงน้องเนี่ย ใช่เลยเนี่ย ไปกันต่อครับ ขายดีนะคะร้านนี้ร้านมะพร้าวหวานไม่หวานดูจากใบหน้าคนขายนี่ เดี๋ยวเขากระทืบผมแน่เลยว่ะแม่ค้าหน้าตาจิ้มลิ้ม กลมเลยเมื่อกูถ่ายนะ
ชื่อร้านสิริเหรอคะ
บายสิริค่ะชื่อเจ้าของร้าน
ไอสิริที่มันบอกทาง Google น่ะเหรอ เลี้ยวขวาให้อยู่ตรงหน้าไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายใช่ป่ะสิริ มองอะไรเฮ้ย มองเราว่าเราเดินเลยมาแล้วมาจ้องกันอีกแล้วทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้ล่ะเมื่อกี้จ้องเราแบบนี้รู้ไหม พี่เขาให้มาหนึ่ง
ใช่พี่ร้านน้องสิริสิรินี่เจ้าของคนนี้ค่ะ
หรือ
ขายที่ไหนยังไงบ้าง
ขายยังไงคะ
ตลาดไนท์บาซ่านครแม่สอด
เฮ้ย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 อย่าให้พูดโอ้โหกล้องมากน้องแรปเหรอครับถาดไข่ถาดไข่ถาดไข่อันนี้คือถาดไข่มึงต่างกันยังไงวะเนี่ย
แป้งคนละแบบค่ะแต่ตัว
อ๋อแป้งคนละแบบ
นั้นแป้งฟูอันนี้แป้งไม่ฟู
อาหารว่าง
อาหารว่างไง
เห็นอย่างนี้ขายดีนะครับจริงๆไอ้ที่หายเนี่ยไอ้ที่ก้มๆอยู่เนี่ยทำไมน้องทำเป็นเก็บตัวทำอะไรลับๆล่อๆปิดปากเป็นหวัดเหรอลูกขี้มูกไหลเหรอคะเป็นอันยัง คิงเอ้า มานั่งเป็นเพื่อนหาก่อน นี่แม่อยู่นี่แม่คุมอยู่จะหนีไปไหนให้ขายของเดี๋ยวก็ไม่ให้ค่าขนมหรอกอะไรละลูก
ม.3 แล้ว
ม.3 นะมาช่วยแม่ขายของเป็นลูกกตัญญูมากช่วยกันทำมาหากินซื้อ1แถม5ครับ เฮ้ย <laughs> พ่อมองหน้าแล้วเนี่ยอันนี้คุณพ่อใช่ไหมครับคุณพ่อตาม subscribe พ่อน้องเขาเลยนะเนี่ยพ่ออย่ากระทืบผมนะคนนี้คนนี้คนนี้เลย
ไม่ใช่แม่
<laughs> บอกให้พิมพ์ FLINK FLINK พิมพ์ภาษาอังกฤษสิมึง มาพิมพ์โอ้โหภาษาไทยด้วย เฮ้ยนี่มันคุ้นๆว่ะเฮ้ย แม่ คนนี้เป็นนักบาสนะครับนักบาสนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาครอบครัวเลยช่างเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษจริงๆอันนี้เขาเลี้ยงนะครับมือนี้เขาเลี้ยงหมดเลยนะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนสบายดี
สบายดี
สบายดี take care take care เพิ่งมาถึงวันนี้เนื่องด้วยเป็นปีใหม่ข้างในเขาก็จะมีงานด้วยบางทีเขาก็จะไปขายข้างในกันบางทีที่ว่ามันโล่งๆแถวๆนี้เขาก็อาจจะยกไปขายข้างในกันนะครับ
อันนี้ลูกใหญ่มีลูกเดียวเองจับดูสิ
สวัสดีครับ ศาลหลักเมืองครับตรงนู้น เอ้ยอยากลงไหม มีกระสือด้วยไอ้ที่เบิร์ดปั๊มในตำนาน นี่ของกินเขาเรียกคล้ายๆบาร์บีคิว หมูย่าง อะไรนะ
มาลองถ่ายพี่เขาโยนหม้อกันดู เจ๋งว่ะมาเกมไหม
3 อัน 20โอ้ ฮัลโหล มิงกะลาบา มังกะลาปี ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
5 บาทค่ะ
5 บาทอันนี้
5 บาทจ้ะ
โอ้ very good คนเยอะดีคึกคักคึกคักก่อนมันจะเป็นวงเลยนะ ดีมากเลยพี่คอนเซปต์ร้านพี่ขอจับมือ มีมวยไทยพม่าอร่อยไหมคะลูกค่อยๆกินนะลูกนะน้ำแข็งมันเข้าคอได้นะลูก เข้าไปเที่ยวกันหรือยังครับใครที่มาแม่สอดก็มานี่ได้นะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดไนท์บาซ่าส่วนช่วงเทศกาลข้างหลังโน่นนะครับก็จะมีตามเทศบาลหรือว่าที่อำเภอก็แล้วแต่เป็นจุดไปถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดฝาก subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง FLINK FLINK ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ EP หน้าเดี๋ยวเราไว้เราเจอเพื่อนคนนี้ <laughs> หรือไปเจอที่ไหนหรือไปที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้FLINK FLINK พี่เมย์ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง FLINK FLINK ด้วยนะคะ แล้วก็
กระดิ่งกระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ปิดคลิปไปด้วยให้บายกล้องให้ลุงหน่อยจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บหมุนตัวหมุนตัวอมนิ้วอมนิ้วปีนเสาปีนเสาปีนเสา ปีนเสาด้วย ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้วนะ
จะตามเข้าห้องน้ำ
กูเป็น FC มึงไงคุณพ่อสบายดีไหม โอยพรหน่อยโอยพรหน่อย
ขอให้ถูกรางวัลที่สอง
รางวัลที่สองทำไมไม่ให้รางวัลที่หนึ่งล่ะ
พ่อขอถูกก่อน
ต่อขอทุกคนด้วย ให้ชิมด้วยโอ้พี่ช่างจิตใจงดงามถ้าสนใจซื้อหายไปแล้วพรุ่งนี้ไม่มีแล้วในบาซ่ามาหาในที่ไหน
อร่อยอร่อยมาก เรื่องสะพานดำ
ไปหาเจ๊พี่ปุ๊
เจนุ้ยเจนุ้ย
อ๋อเจ๊นุ้ยเจ๊นุ้ยไม่ใช่พี่ปุ๊ยังไงฝากร้านเจ๊ปุ้ยเขาด้วยนะครับ Let's go
เจนุ้ยค่ะ
เจ๊นุ้ยไม่ใช่เจ๊ปุ้ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วขอสักนิด คุณครูแน่เป็นคุณครูด้วยนะเมื่อกี้แทนว่าเป็นคุณครูนะครับ นิดนึงนิดนึง
ใส่หมวกกันน็อกนั่นแหละ
พี่จะกางเต็นท์เหรอครับพี่คนนั้นที่ขายฮาลาวาเซงเพสวัสดีไนท์บาซ่าพี่นิดนึง แน่มีความอายความน่ารักของความอายพี่จะขับสภาพนี้กลับเหรอพี่ขับรถปลอดภัยนะครับคุณครูคุณครูเป็นคุณครูโรงเรียนอะไรครับ เฮ้ยไม่บอกด้วย <laughs>